Ahí, arriba, pa' abajo, lento, lento, pa' arriba, pa' abajo.
สวัสดีนะทุกคนเราอยู่กับช่อง K คุณนะคะผมหรือ K.khun ก็ได้นะคะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ยายข้างบ้าน ก็ตามนั้นแหละนะครับผม เราก็จะมาเล่าเรื่องนี้กันเนาะทั้งหมดมีอยู่ว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ฉันกับแม่และพ่อ เราอยู่ด้วยกัน3คน จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อออกไปทำงานต่างจังหวัด
นี่คุณ เดี๋ยวผมจะออกไปทำงานต่างจังหวัดนะ ดูแลลูกให้ดีล่ะ
ได้ค่ะที่รัก ฉันจะดูแลลูกให้เอง
พ่อจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วล่ะคะ
ใช่แล้วครับลูก อีก2-3 อาทิตย์เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว พ่อคิดถึงลูกนะ จุ๊บจุ๊บ
ได้ค่ะคุณพ่อ หลังจากที่พ่อย้ายไปต่างจังหวัดได้ไม่นานก็มียายแก่ที่ย้ายเข้ามาใหม่มาอยู่ข้างบ้านเรา ยายแกไม่ค่อยสุงสิงกับใคร บางทีก็มาด้อมด้อมมองมองแถวบ้านเราบ้าง คนแถวบ้านล่ำลือว่าแกเป็นปอบ แต่หนูก็ไม่เชื่ออะไรหรอกค่ะ ป้าแกด้อมด้อมมองมองอะไรแถวบ้านเราอีกแล้วเนี่ย โอ้ยโรคจิตจัง หลังจากนั้นผ่านไปเดือนหนึ่งพ่อถึงจะกลับมา ครอบครัวเราก็ดำเนินไปด้วยความปกติจนกระทั่งวันหนึ่ง แม่แม่คะ แม่เคยเห็นปอบไหมอะ
เคยสิจ้าลูก มันเกิดขึ้นเมื่อ
แม่เล่าว่าวันนั้นเป็นวันฝนตกหนัก ฟ้าร้อง มีคนย่ำเท้าไปทั่วบ้าน แล้วมันก็บุกเข้าบ้านเรามา ลักษณะมันเป็นผู้ชาย ผมสีชมพู ลายสีน้ำเงิน ผิวสีขาวซีด แล้วพร้อมกับพูดว่า มาเป็นอสูรด้วยกันเถอะเคียวจูโร่